โอ้โห แจ็คพอต โอ้โห โอ้แม่เจ้า เอ้ย ดู จี พี เอส ผิดบ่
Así que dale pum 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 ponle fuego a mi sazón son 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 son. Toca el piso con mi bom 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 bom. Espero tu call, vete dame el gol. Tú me llamas, vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับวันนี้เราก็มีทริปไปทำบุญวัดป่า นะครับบุญกฐิน ที่ แถวแถว อำเภอท่าตะเกียบนะครับ อันนี้เราก็ไปสี่คันนะครับ ZX สิบ อาร์ สามคันแล้วก็ Street Fighter หนึ่งคันนะครับขาประจำครับวันนี้กลุ่ม กลุ่มที่ออกทริปกันประจำครับ สนิทกันรู้มือกันครับ ก็รู้มือว่าผมขี่ไม่ทัน <laughs> โอ้สวยเว้ยขาจับท่อคาร์บอน รถ rare item นะฮะนี่ Street Fighter แปดสี่แปด โฉมโครงถัก มา let's go โอ้โห แจ็คพอต โอ้โห โอ้แม่เจ้า เอ้ย ดู จี พี เอส ผิดบ่โอ้ เฮ้ย พาผมมาที่ไหนนี่ โอ้ทางดินแดงเฉย อื้อหืออุตส่าห์ล้างรถลงแว็กขัดเงามานะครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ยพอใจสลายบักงูเหลี่ยม บักงูเหลี่ยมเอ้ยพอใจสลายแล้วอุตส่าห์ล้างเองมาเคลือบเงาขัดแว็กมาจังดี โน่น มองไม่เห็นข้างหน้าแล้วตู <laughs> ฝุ่น โอ้ พาไปไหนเนาะนี่เนาะ เส้นทางลับสุดยอด ค่อยๆขี่ดีกว่าเรา ใครขี่คันหน้าได้เปรียบไม่มีฝุ่น <laughs> เราก็ทิ้งช่วงแล้วกัน อืม ไป วันนี้มาทำบุญนะครับวัด มาทอดกฐิน เป็นกฐินเป็นของครอบครัวพี่เบิร์ตนะครับที่ ชวนมานะครับแล้วก็มาทำบุญไหว้พระนะครับเกิดชาติหน้าจะได้ร่ำร่ำรวยรวยหล่อหล่อสวยๆกันทุกคนเด้อสาธุ ใครสาธุอนุโมทนาบุญด้วยก็ขอให้ได้บุญกับผมด้วยเด้อวันนี้เด้อใครกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนี่ก็ได้บุญเช่นกันนะครับเป็นการสนับสนุนว่า การทอดกฐินวัดป่าในครั้งนี้ด้วย <laughs> ว้ายป่ายางจริงๆเลยตัวนี้ ป่ายางของแท้เลยตัวนี้ โอ้นี่ชาวบ้านมากรีดยางตอนกลางคืนนี่ น่ากลัวนะครับ มืดตึ๊บ ในป่าในเขา กลัวงงกลัวงูนั่นป่ารกทึบเลยข้างหน้าต้นอะไร ต้นยูคาลิปตัส เอ้ามีถนนแล้วโอ้น่าจะถึงเขตวัดแหละ โอ้ไปสะพาน <laughs> โอ้ย มาทำเป็นสะพานเฉยๆหลงดีใจ แม่ม ใส่ได้หัววะ โอ้ล้อแต่ละคนดูดิ <laughs> โอ้ลื่นๆโอ้ไหลไหลไหล ท่อปลายยาวกันหมดนะครับคือเบิร์ดท่อเดิมอันนี้ท่อ สกอร์เปียนหรือว่าอะไรนะสปาร์คหรืออะไรเนี่ยแหละของของพี่ปุ๊ ไปต่อครับ บักงูเหลี่ยมขึ้นมานำแล้วตอนนี้ไม่มีฝุ่นแล้วไปก่อนละ ไปไปไป
จอดอยู่ข้างในนี่ อันนี้วัดหรือเปล่าครับ จอดนี้เลยก็ได้ หาที่จอดตรงนี้เลย อันให้ขึ้นไปเพราะว่าตรงนู้นรถมันเยอะมันอัดมันอัดลงไม่ได้ เข้าทางนี้เหรอใช่ไหม กลับทางนี้เลยวัดวัดป่ากลางถ้ำ ให้จอดนู่น ให้จอดเลย จอด จอดนี้เลยรถสองแถวคอยรับส่งอ๋อมีรถสองแถวสองคันอ่ะ ไปส่งนู้นมัน มันแคบ
จอดไหนเนาะบาทนี่เนาะ โอ้ ลุกบับหนึ่ง โอเคครับก็เข้ามาถึงลานจอดรถของวัดป่าแล้วนะครับ นี่ก็จอดบน ลานจอดรถของวัดนะครับแล้วก็ นี่เลย ดินแดงสดๆนะครับ <laughs> ดูล้อหลังแต่ละคนหรูเหลืองรถสองแถว โอ้อันนี้
พี่ถ่ายคลิปเหรอคะ
เด็กๆเด็กๆเป็น คนบริการบนรถเหรอใช่ไหม ใช่ไหม
เก็บตังค์นะฮะ
นี่อันนี้กล้องนี่กล้องอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมถ่ายเพื่อนไหมนะ
ไม่
เห็นไหมนะ
นี่เพื่อนได้มาเนี่ยแหละ
พี่ถ่ายคลิปเหรอคะ
ใช่
ไหนคลิป ไป
อันนี้เป็นเด็กวัดเหรอหรือว่าไง
ติดที่แรกครับ
ฮะ
ติดที่แรก
เป็นเด็กวัดแล้วก็บริการ คนมาทำบุญใช่ไหมหรือว่าขึ้นไปเหมือนกัน ขึ้นไปเหมือนกันเหรอ
ยางรถก็
บ้านอยู่แถวไหนกันเนี่ย
ที่แรกครับ
ที่แรกเหรอมารถอะไรกัน
มารถกระบะ
อ๋อนึกว่ามาปิกอัพ
แล้วมันอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
<laughs>
หินแร่จากนี่ไปตั้งเกือบร้อยโลนะ
ระวังตกนะไม่มานั่งข้างในอ่ะ
เจ้าแล้วผ้าอะไร
สายเฟี้ยวอยู่ปอไหนแล้วเนี่ย
สี่
ปอสี่อันนี้ปออะไร
สี่
โอ้ นี่นะครับ ถ้าเราขี่รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเองอันตรายนะครับทางวัดจะมีรถสองแถวให้ ขี่กันขึ้นมา
สูงมันจะขึ้นอีก
มันขึ้นชันเหรอ
เออชัน
อ๋อ อันนี้
คิดจะโกรธเลย
ซื้อบัตรร้อยหนึ่งแรกนะ วัดเขาไอ้นั่นเขาเลียงตาล โอเคบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
จอดอยู่รู้สิบสองเขาบอกไป
ช่องพี่ชื่ออะไรเหรอ
Bigbike Story
ตอนแรกเราจอดอยู่รู้สิบสอง
ไปดูไหม
ว่ามันสวยแล้ว
นี่ครับ
ทาน
เป็นเขตวัดนะครับที่เป็นเขตทุรกันดารนะครับ
ของทางวัด
มีแต่ดินแดงเลยไม่มี
ทุกท่านเป็นเจ้าภาพ
คอนกรีตนะครับก็
แล้วก็นำรถของ
เพื่อนๆนะครับก็เข้ามาทำบุญกันได้นะครับเพื่อบำรุงศาสนสถานนะครับบรรยากาศงานกฐินวัดถ้ำหินลาดนะครับจะเป็น กฐินแบบสไตล์วัดป่านะครับจะไม่มีการแห่จะไม่มี
เฟื้อความเป็นอยู่ของ
มโหรีใดๆนะครับก็จะทำบุญเป็นโรงทานซะส่วนใหญ่นะครับ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะสาธุค่ะคุณแม่ขา
แล้วก็ให้ พี่น้องประชาชนนะครับ ก็เข้ามา
คุณแม่ชื่อว่าอะไรคะ
ทำบุญนะครับ แล้วก็ได้กินอาหารเช้าไปด้วยนะครับ
คะ
แล้วก็เป็น
คุณแม่ใส
บุญกุศลที่แท้จริงนะครับโดยไม่มีมโหรีบันเทิงใดๆทั้งสิ้นนะครับ
เดินทางมาจากทางไหนคะ อ๋อเกาะลอยคุณแม่มาจากเกาะลอยร่วมบุญเท่าไหร่คะคุณแม่คะ
บรรยากาศเงียบๆแบบสไตล์ชาวบ้านนะครับก็ วันนี้ก็อิ่มบุญไปแล้วนะครับแล้วก็อิ่มท้องด้วยนะครับก็
บุญบุญกฐินนะคะแม่ ค่ะ สองร้อยบาทนะคะสาธุคุณแม่คะ
หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่อง
มากันกี่คนคะวันนี้
Big Bike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเฮียโต้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ
คุณแม่มาคนเดียวมาจากเกาะ
สวัสดีครับ